อันนี้กำลังจะออกจากวัด เมื่อกี้เข้าประตูหน้านะ เอ้ย เมื่อกี้เข้าประตูหลัง โทษที นี่จะมาออกประตูหน้านี่ ด้านนี้ สวนญี่ปุ่นสวยมากเมื่อกี้ เดี๋ยวไปทำที่บ้าน บ้านอยู่ไหนยังไม่รู้เลยตอนนี้ วัดนี้ก็แปลกๆเนาะ สไตล์อะไรมีผสมผสานแล้วสมัยใหม่อะ นี่วัดนะเนี่ย
ยังไม่พ้นแต่กำลังจะหยิบ
เอาวัฒนธรรมอะไรมา <laughs> งง สมัยใหม่นี่ แล้วรูปปั้นข้างบนเนี่ย โอ้ ผสมผสานเก่ากับใหม่ อุ้ย อะไรอ่ะ
ทำมือไม่ป่าจะได้เรียนรู้ว่าน่ารัก
<laughs>